สวัสดีครับคุณผักไม่ทราบวันนี้คุณผักสนใจเป็นรถรุ่นไหนดีครับ
Toyota Corolla Cross ค่ะ เป็นตัวท็อปเลยค่ะ
ได้ครับเป็น Corolla Cross 1.8 Premium Safety นะครับราคาอยู่ที่ 1,199,000 บาทครับ
ก็เห็นโตโยต้านนท์โฆษณาไว้ว่าไม่ต้องใช้เงินดาวน์อะค่ะ ก็เลยสนใจแคมเปญนี้ค่ะ
ใช่ครับคุณผักเรามีแคมเปญนี้ครับเพียงแค่คุณผักเนี่ยเป็นพนักงานประจำ3ปีขึ้นไปและรับเงินผ่านบัญชีนะครับหรือครอบครองรถเกิน3ปีขึ้นไปเนี่ยคุณผักสามารถรับแคมเปญนี้ได้เลยครับ
ดิฉันนี่เข้าเงื่อนไขเลยนะคะ อายุงานก็3 ปีกว่าแล้วค่ะ รับเงินเดือนผ่านบัญชีเลยค่ะ คุณหนึ่ง
ดาวน์0 บาทนะครับค่าผ่อนต่องวดก็สบายๆเลยครับ
อู้เข้าท่าค่ะ
ขั้นตอนง่ายๆครับเพียงแค่ทำการจองนะครับเรามีไฟแนนซ์บริการให้ถึงที่เลยครับ เมื่อไฟแนนซ์ผ่านคุณผักสามารถรับรถได้เลยครับ
จริงเหรอคะ
สวัสดีครับคุณลูกค้าวันนี้สนใจเป็นรถรุ่นไหนดีครับ
สวัสดีพ่อหนุ่ม ลุงสนใจเป็น Toyota รีโวแคปเตี้ยเกียร์ออโต้หน่อยหนุ่ม
รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ 669,000 บาทครับถ้าอยากผ่อนสบายๆเบาๆแนะนำดาวอยู่ที่ประมาณ 120,000 บาทครับ
ลุงนะมีเงินดาวอยู่ประมาณ20,000เองไอ้หนุ่ม
รถวีโก้ที่คุณลูกค้าขับมานะครับสามารถนำมา turn กับ Toyota Sure ได้เลยนะครับ Toyota Sure เนี่ยให้ราคาสูงนะครับสามารถนำมาเป็นเงินดาวน์ได้เลยนะครับ
จริงเหรอวะไอ้หนุ่มบริษัทเองรับซื้อเหรอ
ใช่ครับ Toyota Sure รับซื้อทุกยี่ห้อและให้ราคาสูงครับ
อย่างนี้ต้องจองแล้วล่ะ
สวัสดีครับคุณผักสวัสดีครับคุณเบนไม่ทราบวันนี้มาดูรถรุ่นไหนดีครับ
อ้าวสวัสดีหนึ่งวันนี้โรงงานเราหยุด เราพาเบนน่ะมาดูรถยาริส ตัวเราอ่ะเงินเดือน10,000ส่วนเบนน่ะเงินเดือน9,000มันซื้อรถได้หรือเปล่าล่ะหนึ่ง
อ๋อสามารถรวมรายได้2คนได้ครับไม่ทราบว่าคุณผักกับคุณเบนจดทะเบียนสมรสกันหรือเปล่าครับ
แหมจดดีครับหนึ่งโอ้ สบายมาก
อย่างนี้ซื้อได้สบายมากเลยครับ
อ่ะจองเลยแล้วกัน ไม่ว่าจะเป็นอาชีพพ่อค้าแม่ค้า หรือพนักงานบริษัท หนุ่มสาวโรงงาน สามารถออกรถได้ง่ายๆ กับทางบริษัทโตโยต้านนทบุรีของเรา